ผมเรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ
คุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
มีครับมีเรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มันปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงกระดังก็แก๊กขึ้
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อค่ะ
มายาเลย
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
ไม่ปวด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การ เคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอา
เดิ นได้ก่อนที่ต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลยอืม
เดินได้เดินได้ เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อา
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อาการมันปวดปวดแล้วมันก็ยกบ่ขึ้นดังก๊อบเจ็บก๊อบเจ็บดังว่าตาเฮางวกว่ะก๊อบเจ็บก๊อบเจ็บโลดโอ้ยมันสิขาดบ่ว่าซั่นก็เลยเฮ็ดแฮงๆอันเขานี่มันเหยียดว่าอะไรมันปวดอยู่ในนี่
แล้วดีขึ้นยังไง
มันคือเบาลูกง่ายๆว่ะ
ยายทานวันละกี่เม็ด
2 เม็ดลูกเบิ่งเท่าสองเท่าเนาะมันเศร้าขัดเศร้าปวด ดีใจอยู่แต่กี้บ่คิดว่าสิเศร้าคือว่าสิตายดีบุญนี่ดีจริงๆจ้า
ป้าสมปองนะคะ อยู่จังหวัดน่าน เคยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมากเลย เดินไม่ได้เลย ลูกชายแนะนำให้กินยาดีบูนเช้าผงเย็นเม็ดตอนนี้ข้อเข่าดีขึ้นมากเลยค่ะ ป้าอยากแนะนำให้ลูกค้าได้ทานยาตัวนี้ ป้าชอบใจมากค่ะ
มีอาการปวดชา ชายันแบบมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่าเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็เลยมาเจอเพื่อน แนะนำว่าให้ลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนฉันลองกินไปได้ประมาณสัก2 อาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ยมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเป็นลำดับ อยากจะแนะนำเพื่อนที่เป็นเหมือนดิฉันเนี่ยอาการเหมือนดิฉันเนี่ยดีเยี่ยมจริง ๆ เลยค่ะ